นักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กัน แต่ไม่ได้เรียนในห้องนะ วันนี้เราจะไปเรียนประวัติศาสตร์ที่แหล่งเรียนรู้ในชุมชนของเราค่ะ
ครูนำเข้าสู่บทเรียนโดยให้นักเรียนดูภาพมุมต่างๆของโรงเรียนในสมัยก่อน และให้ช่วยทายว่าภาพนั้นคือมุมใดของโรงเรียนในปัจจุบัน และช่วยกันเปรียบเทียบภาพในอดีตและภาพในปัจจุบัน และใช้คำถามถามถึงประเด็นต่างๆ เช่น นักเรียนคิดว่าสภาพแวดล้อมต่างๆในโรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่
อะไรทางเข้าสมัยก่อนและทางเข้าสมัยนี้
อู้ต้นไม้มันโตขึ้นเลยค่ะ
อ่า เออต้นต้นไม้โตขึ้นไหมคะ
โต
เออบางอย่างก็หายไปบางอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ขึ้น บางอย่างก็โตขึ้น
อ่า เออเอาดูอันนี้บ้างดูศาลาศาลาเป็นไง มันใช่ศาลาอันเดิมไหมเนี่ย
มา
ไม่ใช่
ศาลาก่อนมันมีแต่ต้นไม้ค่ะ
เออศาลาอันก่อนมันรกกว่าตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะอันนี้ตอนนี้มันตอนนี้มอง
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีต้นไม้แทบจะเหลือแล้วค่ะ
อ้าวคำถามค่ะคำถาม นักเรียนคิดว่าสภาพแวดล้อมเนี่ย ในสมัยอดีตกับปัจจุบันเหมือนหรือแตกต่างกันคะ
แตกต่า
แตกต่างกันอย่างที่อย่างที่โรงเรียนน่ะก็เปลี่ยนไปใช่ไหม
ง ต้นไม้ ค่ะต้น
แล้วหนูแล้วหนูคิดว่าที่บ้านหนูอะเมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วจะเหมือนเดิมไหม
ไม่
ไม่เหมือนใช่ไหม
เหมือน เพราะว่าหนูย้ายออกแล้วค่ะ
ย้ายออก <laughs> เอออ้าวต่ออีกคำถามหนึ่งนักเรียนบอกว่าสภาพแวดล้อมมันแตกต่างกันแล้วข้าวของเครื่องใช้ล่ะในโรงเรียนหรืออยู่ในห้องเนี่ยณตอนเนี้ยกับเมื่อสมัยอดีตจะเหมือนกันไหมลูก
วางไว้เหมือนเดิมไม่เหมือน
ไม่เหมือนหรอครูป๊อปยังไม่เฉลยหรอกอืม
เหมือน
เหมือนเหมือนไม่เหมือน
เหมือน
ครูผาบอกว่าเหมือน
บางไม่เหมือนบางอันก็ยังอยู่บางอันก็ยังไม่มี
โอ้นั่งลงนั่งลงเออบางคนก็บอกว่าเหมือนบางคนก็บอกว่าไม่เหมือนแล้วนักเรียนคิดว่าการดำเนินชีวิตของคนในสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันจะเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
อ่าส่วนมากบอกไม่เหมือนครูป๊อปไม่เฉลยเองหรอกแต่วันเนี้ยครูป๊อปจะพาไปหาคำตอบกันให้ไปหาคำตอบกันเองที่ที่ไหน
วัดเขาวัด
โอ้รู้ด้วยรู้ด้วยเราจะไปหาคำตอบกันที่
เผื่อพูด
แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชนของเราค่ะเราจะไปกันที่วัดเขาสุกิมเอ่อจะไปอาคารอะไรนะเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษาพอไปถึงเนี่ยจะมีพี่วิทยากรคอยให้ความรู้กับเราด้วยเพราะฉะนั้นตั้งใจนะคะตั้งใจฟังพี่เขานะแล้วเดี๋ยวกลับมาตอบคำถามครูป๊อปด้วยโอเคไหมคะ โอเค
เมื่อเดินทางมาถึงวัดเขาสุกิม คุณครูนำนักเรียนไปยังอาคารตึก หกสิบ ปีเฉลิมพระเกียรติ ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของนักเรียนในวันนี้ โดยมีวิทยากรมารอรับ และพาไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ และสรีระสังขารของหลวงปู่สมชาย ฐิตวิริโย หรือพระวิสุทธิญาณเถระ ผู้ก่อตั้งวัดเขาสุกิม ที่ได้สร้างประโยชน์ไว้มากมายให้กับชุมชนเขาบายศรี บริเวณชั้นสาม เป็นห้องพิพิธภัณฑ์ มีสิ่งของเครื่องใช้ วัตถุโบราณ ของหายากมากมาย ที่มีผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสมาถวาย รวมถึงมีผู้คนนำมาบริจาคให้กับทางวัด ของเก่าและวัตถุโบราณต่างๆ ที่ถือเป็นแหล่งความรู้สำหรับคนรุ่นใหม่ เช่น กล้องถ่ายรูปในยุคแรกๆ เครื่องเล่นแผ่นเสียง เครื่องอัดเสียง ถ้วยโถโอชาม แจกัน ชามเบญจรงค์ ตะเกียง เหรียญโบราณ เป็นต้น วิทยากรได้นำนักเรียนเดินชมพิพิธภัณฑ์ และให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ในอดีต เปรียบเทียบความเหมือนหรือความต่างในอดีตและปัจจุบัน รวมถึงการส่งผลถึงการดำเนินชีวิตของมนุษย์อย่างไรอีกด้วย
ไม่รู้ค่ะ อ๋อดีบ้า
เตารี ด
ค่ะ
รีด
แล้วใช้ยังไงอ่ะ
เขาน่าจะใส่น้ำค่ะ
ฮะ
ใส่น้ำ
ไหนมันมีชุ
ร้อน
มันมันมีรูแล้วมันจะใส่น้ำยังไงอะครับ
เขาไปเผาก่อนใช่ไหมคะ
ฮะ
เขาไปเผาก่อนใช่ไหมคะ
เหรอ
อ๋อ เขาเขาเขาเอาน้ำใส่นี่แล้วเขาเขาไฟมาใส่
นี่ เขา เอาไว้ใส่ถ่าน
ใส่ถ่านแล้วก็รีดเหรอคะ
ใช่ถ่านร้อนๆนะถ่านเตาไฟอะ
อ๋อหนูหนูหนูตอบไม่ได้แต่หนูจำไม่ได้
ใช่ สมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าไง ใช่ก็ใช้วิธีเอาถ่านเอาถ่านร้อนๆอะใส่ในนี้ครับแล้วก็ปิดฝาปุ๊บพอปิดฝาปุ๊บมันก็จะมีความร้อนใช่ไหมล่ะ อันนี้เรียกว่าอะไร ใช่สมุดใช่เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไงว่ามันคือสมุดใช่ไหมครับซึ่งสมุดสมัยก่อนเนี่ยเปิดแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นกระดาษประกอบกันแบบนี้ ถ้าเป็น
ภาษาไทย
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นสมุดในสมัยปัจจุบันมันจะเย็บแม็กใช่ไหมครับแล้วก็เปิดเป็นหน้าใช่ไหมล่ะแต่ในสมุดโบราณเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยเขาจะเปิดอย่างเงี้ย
หนูไม่อยากจะบอกค่ะ
ปุ๊บ
เปิดทีสบายเลยค่ะ
ปุ๊บ ทำไมล่ะ
เพราะว่าเปิดครั้งเดียวรู้ได้เลยค่ะ
อ๋อฟลื้บเลยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> นี่แหละอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นอ่าเขาเขาเรียกว่าสมุดไทยนะครับเขามีชื่อเรียกว่าสมุดไทยเป็นเป็นเป็นวิธีการแบบ ปัจจุบันเวลาเราจะพิมพ์อ่ะเราใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับอ่าแต่ในสมัยก่อนอ่ะยังไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วเขาใช้พิมพ์แล้วเขาจะพิมพ์เอกสารยังไง ใช่ ใช่นี่เขาจะเอากระดาษใส่ทางช่องนี้ตรงนี้เป็นช่องใส่กระดาษนะครับเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเราหมุนเข้าหมุนพุทเนี่ย
แล้วอันนี้ก็เป็น
ใช่พอหมุนใช่พอหมุนกระดาษเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็พิมพ์เป็นตัวอักษรตึ๊บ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 
แล้วเมื่อกี้
นี่ไงมันพอพิมพ์ปุ๊บมันจะนี่ไงครับแบบว่าเป็นตัวไง แล้วเราก็รับประทานอาหารแล้วอาหารในจานเราโดยใช้มือ โดยใช้มือเป็นกระพุ้งจับเรียกว่าเปิบ
หนูหนูว่าอยู่ค่ะทำไมแม่หนูใช้แต่มือไม่เห็นใช้ช้อนเลยค่ะ
อ่า เป็นการถนัดแบบสมัยเก่าไงอ่าเพราะเพราะเพราะคนสมัยก่อนอ่ะคนสมัยก่อนจะถนัดแบบนี้ช้อนเนี่ยจะใช้แค่ตักแกงตักแกงลงมาใส่ในจานเราเพราะว่า ถ้าเป็นอย่างหมูทอดเราหยิบได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นอย่างอย่างเป็นแกงส้มอย่างเงี้ยมันเป็นน้ำใช่ไหมครับมันไม่สามารถจะตักมันไม่สามารถจะใช้มือหยิบได้เขาก็ใช้ใช่เขาเลยต้องใช้เป็นช้อน
หยิบไม่ได้ ถ้ามันหยิบมันก็น้ำก็รั่วออกมา
ใช่นั่นแหละก็เลยใช้เป็นช้อนตักเข้ามาพอใส่อยู่ในจานแล้วปุ๊บเราก็ปั้นกับข้าวเรียกว่าวิธีเปิบใส่ปากต่อมาในสมัยปัจจุบันมีการรับวัฒนธรรมตะวันตกมาด้วยก็เลยใช้ช้อนในการรับประทานอาหารเพื่อความ เป็นสุขอนามัยด้วยเพราะว่าบางทีมือเราเป็นที่ไปจับมาอะไรไม่รู้สกปรกใช่ไหม เออใช่มันเป็นอย่างนั้น
จ้ะ
ครับนี่ขยับขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้ก็จะประมาณสมัยพี่เป็นเด็กเขาเรียกว่าเครื่องเล่นแผ่นซีดีแผ่นซีดีก็จะเป็นว่าแผ่นที่มันเล็กลงกว่านี้หน่อยมันจะมันจะแผ่นไม่ใหญ่
อ๋อหนูเคยเห็นค่ะ
ใช่เปิดเครื่องใช่ใช่พอเปิดเปิดเครื่องใส่แผ่นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเล่นเพลงได้แต่ในสมัยปัจจุบันเราสามารถเปิดเพลงได้จากมือถือ
ที่ตลาดข้าวยาค่ะมี แล้วก็คอมค่ะ
ใช่แล้วก็คอมด้วย แต่ว่าในสมัยโบราณเวลาเราปวดหัวทำยังไงเราสมัยโบราณไม่มียาพาราทำยังไงอ่ะ
กินมือค่ะ
ใช่
ทำยาค่ะยาที่เราปลูกมันสามารถทำยา
ใช่ ใช่ใช้สมุนไพรไงครับใช่ไหมใช่ไหมใช้ยาสมุนไพรทีนี้ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มียาพาราแบบเป็นเม็ดๆใช่ไหมครับก็เอาสมุนไพรมาเป็นชิ้นๆอย่างเช่นสมมติมีรากมีรากไม้มาใช่ไหมครับเอารากไม้แล้วก็ใช้แท่งอันเนี้ยหมุนบดเนี่ย อ่าจนกลายเป็นผงแบบนี้ ยากเนาะสมัยก่อนเนี่ยถ้าปวดหัวทีนึงอ่ะใช่ไหมถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กๆเวลาปวดหัวก็บอกคุณแม่เอายาพาราให้ทานใช่ไหมครับเสร็จแล้ว
ทำแบบนี้เสร็จปวดยิ่งปวดหัวเลยค่ะ คุณแม่
<laughs> เพราะมันต้องใช้เพราะมันต้องใช้แรงใช่ไหมในการบดอ่ะใช่
แม่ยิ่งปวดหัวแทนเด็กค่ะ
ได้
ไหน
ได้
พอพอพอทำพอทำมันนี้เสร็จใช่ไหมคะเมื่อยมือเลยค่ะแม่ปวดหัวแทนเด็กค่ะ
ใช่ ถังใส่น้ำ ด้วยมือ ใช่